หญิงสาวไม่ระวังทำปิ่นปักผมตกลงไปในหม้อ ไม่คาดคิดวินาทีต่อมากลับมีปิ่นปักผมเต็มหม้อ ผู้ชายเห็นแบบนั้นก็ใส่มันเทศลงในหม้อ แน่นอนว่ามีมันเทศเต็มหม้อ พ่อของเจียวเจียมีปฏิกิริยาทันที นี่ก็คือหม้อสมบัติในตำนาน ไม่ว่าจะใส่อะไรลงไปก็จะได้เต็มหม้อแบบนั้น เห็นเขาใส่เหรียญหนึ่งเหรียญลงไปอย่างระมัดระวัง ในพริบตาพวกเขาก็มีเงินเต็มหม้อแล้ว
小红心留下一句财源滚滚，聚宝盆会保佑你财源广进，大吉大。
ชายคนนี้ชื่อเจียวเจีย เป็นคนดีมีชื่อเสียงในพื้นที่ หลังจากมีเงินเขาไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ตรงกันข้ามกลับเอาเงินไปช่วยคนจน วันนั้นเขาเห็นลูกชายเจ้าของที่ดิน รังแกหญิงไม่ลู่เสียน ถ้าจ่ายไม่ได้เขาก็จะทำให้ลู่เสียนตาย เจียวเจียผู้ใจดีรีบกล่าวทันทีว่าเขาจะชำระหนี้ให้ลู่เสียนแทน ไม่คาดคิดอูหังกลับเพิ่มเงินขึ้น พูดว่า 1,000 ตำลึงทันที เจียวเจียคิดว่าเขามีหม้อสมบัติอยู่ในบ้าน เพื่อช่วยชีวิตลู่เสียน เขาลงนามในเอกสารหนี้โดยไม่ลังเล บอกให้อูห่างมารับเงินที่บ้านในวันพรุ่งนี้ ไม่คาดคิดหลังจากกลับถึงบ้านเจียวเจียใส่เหรียญหนึ่งเหรียญลงในหม้อ แต่กลับพบว่าหม้อสมบัตินี้ใช้ไม่ได้แล้ว ปรากฏว่าพระเจ้าแห่งแผ่นดินไม่อยากให้ประชาชนถูกหม้อครอบงำ จึงเปลี่ยนหม้อสมบัติของเขา เจียวเจียไม่รู้ความจริงแต่ใจร้อนมาก ในตอนบ่ายอูห่างจะมาที่บ้านเพื่อทวงเงินแล้ว ถึงตอนนั้นยังคืนเงินไม่ได้ ผลลัพธ์ของเขาก็จะเหมือนกับลู่เสียน แน่นอนว่าอูห่างผู้เอาแต่ใจเพิ่งเข้ามาในบ้านก็ทวงเงินทันที ท่านชายข้าขอร้องท่านให้เวลาเราอีก 2-3 วันหน่อย ทุกคนฟังฉันให้ชัดเจน ถ้าไม่สามารถคืนเงิน 900 ตำลึงได้ในวันนี้ ข้าก็จะไม่ไว้ชีวิตเจียวเจียทุบตีให้ข้า เจียวเจียจ่ายไม่ได้จึงถูกทำร้าย จนเลือดออกหน้าบวม แม้ว่าเจียวเจียจะจ่ายเงินแทนลู่เสียน แต่ชื่อของเขาอยู่ในเอกสารหนี้ การมาหาเจียวเจียเพื่อทวงหนี้ก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล โชคดีที่อูห่างยังคงชอบภรรยาของเจียวเจีย จึงให้โอกาสเขา ตราบใดที่เจียวเจียสามารถยื่นมือเข้าไปในกรงแมงมุมพิษได้ เงินจำนวน 900 นี้จะถูกลบออก แต่ทุกคนต่างรู้ว่าแมงมุมที่อูห่างเลี้ยงเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรง ถ้าถูกกัดแม้แต่เทวดาก็ไม่สามารถช่วยได้ เจียวเจียคิดว่าเขาจะตายในครั้งนี้ กลับไม่รู้ว่าพระเจ้าแห่งแผ่นดินกำลังปกป้องเขาจากระยะไกล แม้ว่าพระเจ้าแห่งแผ่นดินจะเก็บสมบัติคืน ไม่อยากให้ประชาชนถูกมันครอบงำ แต่เจียวเจียมีความซื่อสัตย์และทำงานหนัก พระเจ้าแห่งแผ่นดินจะไม่เห็นความตายโดยไม่ช่วย เห็นเพียงเจียวเจียถูกคนจับมาตรงหน้ากรงแมงมุม จับมือเขายัดเข้าไปในกรง เจียวเจียรู้ว่าเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เขาจึงยื่นมือเข้าไปลองเสี่ยงโชคดู ไม่คาดคิดว่าอูห่างจะชักกลับหัวกลับหาง เขาพูดอย่างชัดเจนว่านับถึง3แล้ว สามารถดึงมือออกได้ แต่เจียวเจียยื่นมือเข้าไปเป็นเวลานาน อูห่างก็ยังไม่นับ เห็นแมงมุมพิษไม่เคลื่อนไหวอะไร เขาถึงขั้นเตะเข้าไปที่กรง แมงมุมพิษกำลังจะกัดเจียวเจียแล้ว ในเวลาอันตราย ในที่สุดพระเจ้าแห่งแผ่นดินก็ไม่อาจเฝ้าดูได้อีกต่อไป ใช้ฝ่ามือหนึ่งข้างปัดกรงบินไป แม้แต่อูห่างที่เคยกลั่นแกล้งคนอื่นก็ถูกล้มลงกับพื้น ความดีย่อมมีกรรมดีความชั่วย่อมมีกรรมชั่ว แมงมุมพิษนั่นตกลงมาบนตัวของอูห่างพอดี เจียวเจียเป็นคนใจดีไม่คำนวณเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ รีบอยากไปไล่แมงมุมไป แต่ภรรยาของเจียวเจียฉลาดรีบห้ามสามีไว้ บอกให้อูห่างเอาเอกสารนี้ออกมาก่อน เพิ่งจะลงมือช่วยเขา ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่แค่คืนเอกสารนี้ยังต้องให้พวกเขา 1,000 ตำลึงเพื่อช่วยชีวิตยังไงเงินนั้นก็เป็นเงินที่เจ้ากูเข็นมาจากประชาชนถ้าเจ้าไม่ยอมก็ไม่เป็นไรนะงั้นก็รอโดนแมงมุมกัดจนตายละกันโอเคโอเคฉันจะคืนเจียวเจียยังคงรักษาคำพูดของเขาหลังจากนั้นแน่ใจว่าเอกสารหนี้และสัญญาใช้เงินไม่มีปัญหาอะไรก็ช่วยอูห่างไล่แมงมุมออกไปรองเท้าหนึ่งคู่ตกลงมาจากฟ้าวินาทีต่อมาก็กลายเป็นรองเท้าแตะหญ้าธรรมดาเดิมทีนี่คือของขวัญวันเกิดที่พระเจ้าแห่งแผ่นดินเตรียมให้แม่ภรรยาโดยเฉพาะไม่คาดคิดจู่ๆทั้งคู่ก็ทะเลาะกันถูกภรรยาทำหายโดยไม่ได้ตั้งใจและตกลงมาอย่างโลกตอนนี้มีผู้ชายยากจนคนหนึ่งจูงมือภรรยาเดินผ่านที่นั่นพบรองเท้าแตะหญ้าพอดีรองเท้าแตะหญ้าใหม่แบบนี้อาจมีคนไม่ระวังจึงทำหล่นแล้วเราจะทำอย่างไรวางไว้ที่เดิมเถอะอาจจะมีคนมาตามหาแม้ว่าสองสามีภรรยาจะยากจนแต่ก็ไม่เก็บของของคนอื่นทั้งสองคนกำลังเตรียมตัวไปต่อจู่ๆก็มีผู้ชายสามคนวิ่งออกมาจากพุ่มไม้ถืออาวุธและต้องการปล้นแต่หุยหลิงก็ไม่ใช่คนที่จะรังแกได้ง่ายๆเขาหยิบท่อนซุงขึ้นมาต้องต่อสู้กับพวกเขาแต่อีกฝ่ายมีสามคนไม่นานหุยหลิงก็ไม่สู้ไม่ไหวอีกต่อไปภรรยาเห็นดังนั้นก็อยากจะไปหยุดไม่คาดคิดกลับถูกผลักล้มลงระหว่างการต่อสู้มันเทศในตะกร้าก็หกออกมาหมดโจรเห็นอย่างนั้นก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายลงคอมันเทศเยอะจังพอให้เรากินหลายวันเลยใช่ห้ามแตะต้องมันเทศของเราพวกคุณทำมากเกินไปแล้วไม่ใช่แค่ขโมยยังทุบตีผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บงั้นเอาแบบนี้ละกันเราแลกเปลี่ยนกันเถอะทั้งสองคนให้มันเทศเหล่านี้แก่พวกเราพวกเราก็จะปล่อยทั้งสองคนไปปรากฏว่าพวกเขาไม่ใช่โจรจริงๆพวกเขาคิดแผนนี้ขึ้นมาเพียงเพราะไม่ได้กินข้าวมา 2-3 วันแล้วเดิมที่สามพี่น้องขายก๋วยเตี๋ยวในเมืองเพื่อหาเลี้ยงชีพจู่ๆเจ้าของบ้านก็ขึ้นค่าเช่าบังคับพวกเขาจนล้มละลายพวกจึงไปตามเส้นทางแห่งการปล้นสะดมนี้โดยไม่เต็มใจเรื่องที่สามคนพบเจอแน่นอนว่าข้าเห็นใจอย่างยิ่งแต่บนโลกนี้มีคนมากมายลำบากกว่าทั้งสามคนเห็นทั้งสามตัวมีแขนขาที่ครบและยังมีแรงทำไมถึงไม่ไปหางานทำล่ะกลับเข้าไปในเส้นทางแห่งการปล้นอย่างนี้ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมันเทศจำนวนนี้พวกเจ้าเอาไปเถอะหุยหลิงเห็นพวกเขาน่าสงสารไม่เพียงไม่คำนวณเรื่องที่พวกเขาทำร้ายเขายังให้มันเทศทั้งหมดแก่พวกเขาอย่างไม่เห็นแก่ตัวเยวี่ก็ภูมิใจในตัวสามีคนนี้มากและพระเจ้าแห่งแผ่นดินกับภรรยาที่มาหารองเท้าเห็นทุกสิ่งเหล่านี้พวกเขาชื่นชมพฤติกรรมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของทั้งคู่แต่มันเทศเหล่านั้นเดิมที่เป็นของขวัญวันเกิดที่พวกเขาเตรียมมอบให้พ่อตาผลลัพธ์ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเมื่อกำลังไม่รู้ว่าจะคุยกับพ่อตายังไงพระเจ้าแห่งแผ่นดินและภรรยาได้แปลงร่างกลายเป็นสามีภรรยาหัวหน้าหมู่บ้านและปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาปรากฏว่าพวกเขากังวลว่าถ้าหุยหลิงไม่มีของขวัญก็จะถูกพ่อตาวิจารณ์ดังนั้นจึงอยากมอบรองเท้าที่เพิ่งพบให้กับหุยหลิงเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องกลับไปบ้านภรรยามือเปล่าแต่หุยหลิงรู้สึกว่าให้รองเท้าย่าคู่หนึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเขาจึงปฏิเสธที่จะยอมรับหัวหน้าหมู่บ้านบอกกับเขาว่ารองเท้าย่าเหล่านี้ไม่มีค่าเมื่อใส่มันตัวจะเบาเหมือนนกนางแอ่นการเดินก็จะดีต่อสุขภาพโรคเท้าทั้งหลายจะหายไป เมื่อสวมรองเท้าย่าเหล่านี้ หุยหลิงฟังแล้วรู้สึกว่านี่คือสิ่งของมีค่าเกินกว่าจะรับได้ ทำอะไรไม่ได้กับความกระตือรือร้นของหัวหน้าหมู่บ้านและภรรยา พวกเขาจึงต้องยอมรับรองเท้าย่าเหล่านี้ อูเฉินมีลูกสาวสองคน ลูกสาวคนโตซินอีแต่งงานกับหนิงเฉิงนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง ลูกสาวคนสุดท้องเยเว่ฉีกลับแต่งงานกับหุยหลิงผู้ยากจนซึ่งอยู่ได้ด้วยการปลูกมันเทศเท่านั้น ทุกปีเมื่อถึงวันเกิดของอูเฉิน ลูกสาวสองคนจะพาสามีกลับบ้าน ที่ใดมีผู้หญิงมากย่อมมีตลาดมากมาย ไม่ได้เจอกัน1 ปีทำไมถึงยังยากจนอยู่แบบนี้ เสียหน้าจริงๆ ว่าไง วันนี้น้องมาอวยพรให้พ่ออายุยืน ถึงฉันจะแต่งตัวไม่สวยมากนัก แต่ฉันก็แต่งตัวเรียบร้อย ยิ่งไปกว่านั้นฉันยังมีเสื้อตัวนี้ ทำไมพี่ถึงพูดแรงขนาดนั้น สองพี่น้องเพิ่งพบกันก็เริ่มกดดันซึ่งกันและกัน โชคดีที่อูเฉินปรากฏตัวเพื่อหยุดพวกเธอไว้ ลูกเขยคนโตต้องการที่จะโดดเด่นกว่า รีบมอบรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมหยกที่เขาเตรียมไว้เป็นเวลานานให้พ่อตาทันที เห็นรูปลักษณ์นี้คงหมดเงินไปเยอะ อูเฉินชอบจนไม่อยากวางลง หุยหลิงเห็นของขวัญของพี่เขยล้ำค่าแบบนั้น ก็คิดถึงตัวเองที่มีแค่รองเท้าย่าคู่หนึ่ง จึงไม่อยากเอาออกมาทำให้เสียหน้า จึงต้องเล่าเรื่องการพบกับโจรให้พ่อตาฟังตรงๆ ผลคือไม่ได้รับการเห็นใจตรงกันข้ามยังถูกซินอีเย้ยหยัน หมู่บ้านหวาเดียนของเรามีโจรตั้งแต่เมื่อไหร่ ยังเจอทั้งสองคนอีก ถ้าพวกเจ้าต้องการที่จะโกหกก็ต้องคิดประโยคที่น่าเชื่อถือเล็กน้อยสิ เห็นซินอีครอบครองความโดดเด่นทั้งหมด เยวี่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหยิบรองเท้าย่าขึ้นมาและคร่ำครวญ หลังจากกลับมาที่ห้อง หุยหลิงยังคงลังเลว่าจะมอบให้พ่อตาของเขาหรือไม่ เยวี่ปลอบใจ ขอแค่มีใจ ไม่ต้องสนใจความล้ำค่าของของขวัญ เธอเชื่อว่าสักวันหนึ่ง พ่อจะสามารถเห็นความแตกต่างในตัวหุยหลิง ในเวลาเดียวกัน หลังจากปิดประตูหนิงเฉิงก็เปลี่ยนทัศนคติ ไม่เพียงแค่วิจารณ์งานวันเกิดของพ่อตาว่าแย่มาก เดินทางมาไกลเพื่อมาที่นี่ยังเสียรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมหยกไปหนึ่งองค์ แม้ว่าซินอีก็ไม่ชอบ แต่ครั้งนี้พวกเขามาที่นี่โดยมีจุดประสงค์ พวกเขาต้องการเอาใจแม่ เพื่อความสะดวกในการรับที่ดินของแม่เธอ ยังไง เจ้ายังคิดว่าข้ายิงรวยไม่พออีกเหรอ โง่จริงๆ เงินขนาดนี้วิจารณ์ได้มากเหรอ แม้จะตายอูเฉินก็ไม่คาดไม่ถึงว่า ลูกเขยคนโตที่เขาให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด กลับเป็นไอ้เลวที่สุด แต่ฉากที่สวยงามอยู่ได้ไม่นาน วันต่อมาก็พบฝั่งรัฐบาลมาสอบสวนคดี บอกว่ามีคนกล่าวหาอูเฉินว่าจงใจเก็บหนังสือของเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต พูดจบก็ส่งคนไปตามหาทุกที่ อูเฉินและภรรยายังไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร พวกเขาก็พบหลักฐานแล้ว เราหาหนังสือไม่เจอ แต่เราพบเจ้าแม่กวนอิมหยก นี่เป็นหนึ่งในของขวัญล้ำค่าของไถซัน กลับไม่รู้ว่าความโอ้อวดของหนิงเฉินได้นำสินบนสกปรกมามอบให้กับพ่อตา เดิมทีเป็นวันที่ดี กลับกลายเป็นวันครบรอบที่อูเฉินถูกจับ